ห้างสรรพสินค้าร้างที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่ในปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ลองของของกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบลองดี นั่นก็เพราะว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มีข่าวลือถึงอาถรรพ์และความน่ากลัวมากมาย ว่ากันว่าหลังจากที่ห้างปิดตัวลง สถานที่นี้ก็กลายเป็นสถานที่ที่ถูกปล่อยให้รกร้าง มักจะมีพวกเด็กวัยรุ่นท้องถิ่นเข้าไปมั่วสุมเสพยา และเป็นที่ซ่องสุมของพวกมิจฉาชีพ จนกระทั่งเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นคดีหนึ่ง ซึ่งโด่งดังถึงขนาดที่ว่ามีข่าวลือลงหนังสือพิมพ์ในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียว เป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ทะเลาะกันบริเวณห้างสรรพสินค้าร้างแห่งนี้ และรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย หลังจากนั้นก็เริ่มเกิดเรื่องราวที่น่าสยองขวัญขึ้น ว่ากันว่าหลังจากคดีฆาตกรรม ไม่ว่าใครที่เข้าไปข้างใน ก็มักจะเจอวิญญาณของหญิงสาวมาปรากฏกายให้เห็น ไม่ว่าจะปรากฏเป็นเงาเดินผ่านไปผ่านมา หรือปรากฏเป็นเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ในบริเวณนั้นตลอดเวลา มีคนเอาไฟฉายลองส่องดู ก็เห็นเป็นร่างหญิงสาวผมยาว แอบมองอยู่ตรงมุมเสา และยังมีอีกหนึ่งข้อมูลจากพวกที่ชอบลองของที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือ บริเวณชั้นสอง ซึ่งเป็นโรงหนังและสวนสนุก พวกเขาเล่าตรงกันว่า ได้ยินเสียงเด็กมาวิ่งเล่น และหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน อีกทั้งโครงสร้างภายในห้างแห่งนี้ก็มีความลึกลับซับซ้อน เนื่องจากมีการแบ่งโซนเป็นห้องต่างๆมากมาย ยิ่งสร้างความหลอนชวนขนหัวลุกมากยิ่งขึ้นไปอีก